ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภวาเทมิ สาธุ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สาธุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา อิติปิโสภควา เลิกตายามดี เสาไทยศรี สหัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา อิติปิโสภควา เลิกตายามดี เสาไทยศรี สหัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา อิติปิโสภควา เลิกตายามดี เสาไทยศรี สหัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ สาธุสักเคกาเมจรุเปกิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปละเทจะคาเมตโรนาคาหาเนเกหวัตมิงเกเต ผู้มาจยันตุเทวาชลาทลาวิสเมยคาคันทัพพนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรอยัมภทันตาธรรมสวนกโรอยัมภทันตาธรรมสวนกโรอยัมภทันตา สาธุสาธุผู้ข้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย ขอจงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานมื้อนี้ผู้ข้าสิได้สู่เราขวัญเป็นมือสันบันดีผู้ข้าสิได้บาสีสู่ขวัญให้เจ้านาคเพื่อเป็นสิริมงคล ที่จะได้เข้าไปศึกษาพระธรรมวินัยในทางพระพุทธศาสนา ขอให้อย่ามีม่านมาผจญขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากพยานอันตรายสิ่งทั้งปวงสมเจตนาลมของเจ้านาคที่จะได้สละ ทางการบ้านการเมืองเข้าไป สู่ ใต้ลมพากาสาวพัดของผ้าเหลืองในทางพระพุทธศาสนาตามคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าขอเทพเจ้าเราเทวดาทั้งหลายขอจงแส่ส่องสรรเสริญในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิดสาธุ